กว่าตอนตัวแรกนิดนึงนะคะ ก็จะเปิดให้เห็นด้านในด้วยเล็กน้อย มาทางนี้เลย
โอ้เด็กๆในนี้น่าจะเย็น
จิ๊บอะไรจิ๊บส้มอะไร
ใส่อะไรอ่ะ โอ้ my god ไม่ได้ตุ่มฉันว่า
และนี่จะเป็นผลงานของศิลปินแห่งชาติที่ได้มาเวิร์กช็อปกับเรา ซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยเลยนะคะ จะมีชื่อของผู้ว่าวางอยู่ด้านข้างด้วย
ตีนิดเดียว
เดี๋ยวเวิร์กช็อปด้านหน้าเย็นกว่านี้ นี่จะเป็นผลงานที่เราพัฒนามาตลอด สามสิบ ปีเลยนะคะในตู้โชว์นี้ เดี๋ยวช็อปข้างหน้าเย็นกว่านี้อีก ใช่ นี่จะเป็นชุดบูชาดีค่ะ และนี่ก็เป็นช้างเผือกเราเป็นของที่ระลึกนะคะ และนี่ก็คือตลาดโลกนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะคะ เราส่งออกสินค้าไปยัง เจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลก นี่ก็เป็นเงินต่างประเทศด้วย ส่วนมากที่ส่งไปจะเป็นโซนยุโรปนะคะ มีไทยไหมเห็นไทยไหม
นี่นะคะขอติดตามนะคะไปไปไปติดตาม
ติดตามไป
พออีกทีนะ
พออีกที
และนี่ก็เป็นรางวัลที่เราได้รับมาตลอดระยะเวลาเกือบทุกปีเลย และนี่ก็เป็นขลุ่ยเซรามิกค่ะ เป็นขลุ่ยทำมาจากดินขาวจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็นี่ตู้ด้านล่างนี้ก็ทำมาจากหางม้าจังหวัดลำปางค่ะ ไม่กล้าเป่าเลย นี่ก็เป็นภาพแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยค่ะ ที่ได้มาเยี่ยมคณบดีของเรา มีทั้งราชวงศ์รายการดาราต่างๆมากมาย ก็มีดารามาด้วยนะคะ
นี่ไง นี่ก็มีเนี่ย นี่ก็ดารา
จียอน
อะไรเอ่ย
อาเดอะสตาร์จำได้เลย
ลูกครูก็มี
จียอนอาเดอะสตาร์
อ่า
เขามาเหรอ
ก็มี
จียอน